คลิปนี้ พาทุกคนมา ดูหางพื้นเรียบนะครับ หางเทเลอร์ ใหม่ๆเลยครับ ผมแวะเข้ามาดูครับบจก.เรืองศักดิ์ครับทรานสปอร์ต เป็นหางของ เรืองศักดิ์ นะครับ หางพื้นเรียบครับตัวนี้ น่าจะ เอาไปใส่ตู้คอนเทนเนอร์เนาะ พวกเนี้ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอลีฟท์สายมันครับ โอ้ผมชอบมากเลยไอ้ตู้เก็บเครื่องมือเขานะครับ เป็นสแตนเลสอะ ไม่ สวยงามเลยทีเดียว หางเทรลเลอร์นะครับก็ถ้าใหม่ๆเลยก็มียางอะไหล่แถมให้ ยางอะไหล่สวยๆเลย สวยงามมากครับ สีเรียบๆ แบบงามๆเลยสีมันเรียบดีอะ สีขาวๆ ตัด แดงขาวนะครับ ตาม กฎหมายของขนส่ง สวยงามมาก อันนี้น่าจะเอาไปบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ หรือว่า งานผ้าใบ ได้หลายอย่างเนาะ ถ้าเป็นหางพื้นเรียบแบบนี้ ก็ได้หลายอย่างหลายแนว นะครับ บรรยากาศเช้าๆอย่างนี้พาทุกคนมาดู หาง เทรลเลอร์ เอามาจอด ซ่อนไว้ในป่าเลยดู <laughs> ยุงเยอะมากครับ <laughs> ยุงโคตรเยอะ อยู่ในป่า มาดูบั้นท้ายครับบั้นท้ายเขามีไอ้นี่มาให้ด้วย ไอ้ที่ครอบกันไฟนะครับ บางอู่เขาจะไม่มีมาให้นะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆครับทุกคน นี่เรามารีวิวหาง พื้นเรียบ หางเจ้า GXZ 360 ครับ สดๆร้อนๆเลยออกจากอู่ครับ สียังขิวอยู่เลย สียัง ไม่ค่อยแห้งดีเท่าไหร่นะครับผมจับเมื่อกี้เนี่ย หางพื้นเรียบ3คาน สวยงามเลย ดูช่วงล่างครับ เหล็กก็ถามว่าใหญ่ไหม ก็ใหญ่อยู่นะ แต่ว่าก็ไม่เท่าแบบเราไปต่อเองเนาะถ้าเราต่อเองเราก็ใส่หนาๆหน่อยนึง นะครับ เนี่ยดู มันก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าไอ้เหล็กไอ้บีมคานรับตัวหลัก มันใหญ่อยู่ นะครับใหญ่ดี ก็ถือว่าโอเคครับ อันนี้น้ำหนักน่าจะอยู่น้ำหนักมาตรฐานของมันเนาะ ใช่ไหมทุกคน อันนี้ก็ มีมือหมุนมาให้ครับ ฝั่งนั้น มือหมุนออก เดี๋ยวให้ดูภาพรวมครับ มีที่ ใส่ผ้าใบให้ด้วย นะครับ นี่ผมชอบที่ต่อลมออกลมเข้านะครับ เนี่ย อันนี้ก็ที่ต่อสายไฟ เขาจะทำมาแบบใหม่แล้วทุกวันนี้ เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบสูบ แบบ เป็น คาลิปเปอร์สูบเข้าไปแต่ทุกวันนี้เป็นใน แบบนี้แหละ คานรับหลักมันก็จะหนาๆนิดนึงครับแต่ว่า คานนี้มันก็โอ้ หนาอยู่นะนี่ประมาณ50 เซนอะ ดูอะ50 เซน ประมาณ50 เซนได้ครับ มาดูที่เก็บเครื่องมือที่เก็บอะไรกันหน่อยเปิดได้ไหม โอ้เปิดไม่ได้ต้องมีกุญแจล็อกครับ เปิดไม่ได้ เราใช้กุญแจล็อก สวยงามตามท้องเรื่องครับทุกคน มาจากอู่ไหนเนี่ย CIMC หรือเปล่า จากอู่ไหนครับทุกคน คอมเมนต์หน่อย โอลิฟสายมัน <laughs> ไม่รู้จักทุกอู่เลย นะครับเมื่อวานนี้ไป ขอนแก่น ไปกาฬสินธุ์มานะครับเดินเรื่องรถ ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเมื่อวานนี้เจอรถสวยๆเยอะครับ ตามอู่ตามอะไรแต่ว่าไม่ได้จอดแวะนะครับ เพราะว่า เร่งรีบครับเมื่อวานนี้ ไฟราวข้างก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ แบบตามมาตรฐานแต่ว่ายังดีครับที่มีตัวครอบมาให้ นะครับ แต่ถ้าเป็น หางพื้นเรียบหรือว่าหางโลเบตพวกเนี้ย มันจะไม่มีตัวครอบมาให้ครับก็คือปล่อยเปลือยไปเลยทีนี้มันก็จะแตกง่ายอันนี้ครอบมาให้ครึ่งขอบไฟอ่ะ สวยงามครับทุกคน รวมๆแล้วโอเคครับผมว่า <laughs> มาดู บันท้ายกันนะ โอ้ คานก็ใหญ่ ใหญ่อยู่ครับ สวยงามมาก ตัวนี้ยาวเท่าไหร่เนี่ย ประมาณการ ส่วนใหญ่มาตรฐานและความยาวมันอยู่ที่ประมาณ10 เมตรหรือเปล่า12 เมตรหรือเปล่านะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์ได้ครับ โอเคครับทุกคนครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องลิฟสายมันครับคลิปนี้พาทุกคนมารีวิวหางพื้นเรียบนะครับ ที่ ออกใหม่ป้ายแดงเลยนะครับว่าจะเหมือนกับ ที่อูต่อหรือเปล่านะครับ แต่ละอูก็ต่อไม่เหมือนกันครับทรง ก็คล้ายๆกันแหละแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกัน ตรงรอยเชื่อมตรงวางเหล็กตรงวางอะไรอะวางคานพวกเนี้ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ